อยากกินยำ แต่ก็ไม่รู้จะกินอะไร วันนี้ยำมาม่ากันแล้วกันเนาะ ใส่หมูสับ ใส่กุ้ง ใส่บีบมะนาวเจ้า ใส่น้ำตาล มะนาวมันเยอะไป ตักออกแค่น้อย กลัวมันจะเปรี้ยว ใส่ชูรสเจ้า น้ำกระเทียมดอง ซอสพริก น้ำปลา คนน้ำตาลให้มันละลายเจ้า คนทุกอย่างให้มันละลาย ชิมดู อร่อยละ ใส่ผักลงไป ก็มีหอมแดง แล้วก็ไอ้อย่างนี้ ใบตังโอ มาม่า กุ้ง หมูสับ ใส่ลงไปเจ้า ใส่ซอสมะเขือเทศ สีสันจะได้สวยงาม สูตรใครก็สูตรมันนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรี นี่เจ้า ผักกับ นี่เจ้า ยำมาม่า หมูสับ
มา อยากกินหยังฮู้บ่ถูก มันได้ออกไปไหนแล้ววันเนี้ย อยู่บ้านนะคะ เก็บของ อร่อย ได้ไปบ้านเปียนสาววันเนี้ย ลม ก็บ่ฮู้จะไปหยังเนาะ อยู่บ้านก็อีหมูแอนดูมัน เดี๋ยวจะละละแหม 2 อาทิตย์ เนาะ อร่อยเดียว มาแต่หาตี้พักโรงแรม ก็เลยมันถูกหวยถูกแชร์แล้วนะ